Sugar Sugar Rune ชาการูน <laughs> อย่าเล่นเลยขอร้องมาเรามาเริ่มกันจากการใส่คอนแทคเลนส์นะคะคอนแทคเลนส์ตัวนี้เป็นคอนแทคเลนส์แบรนด์ไทยนะคะแล้วก็เป็นคอนแทคเลนส์ที่เพคิดว่าสีชัดมากนะคะก็คือจะชอบมีน้องๆนะคะถามว่า คอนแทคเลนส์เนี่ยคือหนูจะใส่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะถึงใส่ได้อะไรอย่างเงี้ยข้อมูลที่เพหามานะคะเขาอะบอกว่าสามารถใส่ตั้งแต่แรกเกิดได้เลยแต่ว่าผู้ปกครองเนี่ยควรช่วยใส่นะคะอะไรทำนองเนี้ยแต่ว่าถ้าสำหรับตัวเพโดยส่วนตัวเพว่าขึ้นอยู่ที่ความสะอาดนะเอาจริงเราแนะนำว่าประมาณม.ต้นมันก็ใส่ได้แล้วปะแต่เพยอมรับนะคะว่าเพใส่ตั้งแต่ประมาณช่วงม.1 ม.1 นี่คือเพเริ่มใส่คอนแทคเลนส์แล้วนะเพราะว่าตอนนั้นนะคือ cosplay ไงแล้วก็อยากจะใส่คอนแทคเลนส์ตอนนั้นก็เลยไปขอพ่อบอกพ่อไปใส่คอนแทคเลนส์นะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพ่อเราพูดเลยนะบอกว่าถ้าจะซื้อคอนแทคเลนส์ซื้อคอนแทคเลนส์ที่แบบว่ามันมียี่ห้อมันราคาแพงๆนะลูกเพราะว่าสมัยนั้นอะคือเป็นสมัยที่ข่าวอะประโคมออกมาเกี่ยวกับเรื่องคอนแทคเลนส์หนักมากว่าเฮ้ยคอนแทคเลนส์อะเด็กใส่ไม่ดีตาบ่งตาบอดอะไรอย่างเงี้ยคือพ่อเราก็กลัวเนาะแต่ว่าเขาก็ให้อะเขาให้แบบว่าจะใส่ก็ใส่แต่ว่าต้องใส่ใน สิ่งที่เรียกว่ามันไม่อันตรายอะนี่ก็แบบว่าไปศึกษาเลยนะศึกษาจริงจังเลยว่าเฮ้ยคอนแทคเลนส์ใส่ยังไงอะไรยังไงนะคะอันนี้เราก็ลงตัวบำรุงอยู่นะคะตอนนั้นรู้จักเพื่อนตอนประมาณม.2 อะไรอย่างเงี้ยที่เพื่อนที่แบบมันเริ่มใส่คอนแทคเลนส์อะมันถามเพบอกว่าพึ่งมึง คอนแทคเลนส์อะคือถ้าแสบตาเราจำเป็นต้องใส่อยู่ต่ออีกปะวะอะไรเงี้ยเพราะว่าเพื่อนอะเห็นว่าเราใส่คอนแทคเลนส์เนาะ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยแกมันก็ต้องถอดทันทีป้าจะฝืนใส่ทำไมเฮ้ยไม่ใช่หรอกพอดีว่ารุ่นพี่เขาบอกมารุ่นพี่ที่แบบว่าอยู่ในโรงเรียนด้วยกันอะบอกมาว่าคอนแทคเลนส์อะถ้าแสบอะใส่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวหายแสบเองลูกอย่าใช้ตรรกะนี้นะคะใส่ไปเรื่อยๆแล้วหายแสบเองคือถ้าหนูรู้สึกแบบว่ามันเริ่มเคืองมันเริ่มแสบอะหนูออกหนูถอดออกมาแล้วก็ล้างอะไรให้สะอาดนะคะแล้วก็ใส่กลับไปเข้าไปใหม่แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆมันอาจจะเป็นที่เราอะแพ้น้ำยาหรืออาจจะแพ้ตัวคอนแทคเลนส์ก็ได้ก็เลิกไปใส่ไปสักพักนึงนะคะอาจจะลองยี่ห้ออื่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าใส่ไม่ได้จริงๆก็ไม่ต้องใส่นะคะโอเค อย่าเสี่ยงทำให้ตัวเองตาบอดนะคะ primer ตัวนี้เนี่ยก็นำเสนอไปแล้วอะเนาะ ราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่เวลาเราแบบว่าลงอะไรอย่างเงี้ยแนะนำว่าเฮ้ยไอการบำรุงไม่ต้องกลัวว่ามันจะเปลืองเว้ยเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือมันอย่างน้อยมันทำให้เวลาเราแต่งหน้ามันติดดี ต่อไปค่ะจะลงรองพื้นนะคะของ Fitsme
เห็นปะวะ
เห็นเพราะมันเป็นกระจกเป็นสะท้อนหล่อน
เดี๋ยวสิ
ใช่ หล่อนก็รีบออกไปจากห้องฉันก่อนที่หล่อนจะแบบว่า
จิตวิญญาณนี่มึง
มีวิญญาณเดี๋ยวอะไรคนอุ้ยพี่ทาหน้าใครอยู่กับพี่อ่ะอ๋อพี่สาวพี่เองค่ะลูก
วิญญาณบอกเขา
คือทุกคนการแต่งหน้ามันไม่มีผิดไม่มีถูกนะแกแต่ถ้าแกแต่งหน้าออกมาแล้วมันแบบว่าเรียกไงดีอะ มันออกมาไม่ปังอะแล้วมันกลายเป็นพังอะคือทุกคนจะบอกว่ามันก็ดูออกมาไม่ดีอะเนาะเดี๋ยวอันนี้อาจจะสอนที่เล็กๆน้อยๆที่หลายๆคนถามมานะคะอันนี้ก็คือลงแป้งไปแล้วเรียบร้อยนะคะยอมรับค่ะก็เป็นคนหน้าบานคนหนึ่งนะคะเป็นคนหน้าบานคนหนึ่งที่จะไม่ใช้แอปบีบหน้าค่ะบอกเลยนะคะเพราะว่าเรารู้ว่าสมมุติว่าเราไปงานแบบพังแก เอาอะไรไปงานได้มั่นใจในหน้าตัวเองขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คือเวลาแบบหนึ่งเลยนะที่เพบอกเลยนะว่าเพอะเวลาเพลงรูปคอสอะเพจะไม่ใช้แอปบีบหน้าเยอะนึกออกไหมหรือว่าเวลาลงรูปคอสอาจจะบีบแต่บีบนิดเดียวบีบให้แบบว่ามันแค่ดูดีอะแกไม่ใช่แบบบีบจนแบบจำหน้าไม่ได้ คือเวลาแต่งรูปอะแต่งได้แกแต่ไม่ใช่แต่งรูปให้มันโป๊ะนึกออกไหมฉันเคยเดินตาม layer คนหนึ่งนะอะฉันยอมรับในที่งานมีครั้งหนึ่งเราเดินตาม layer คนหนึ่งชุดเขาสวยมากเลยแกแบบเอ้ยทุกอย่างสวยหันหน้ามา oh no ชุดสวยแต่หน้าไม่สวยจบแล้วกูเดินผ่านมันเป็นค่านิยมไทยแหละแกอย่างแกเป็นไหมแบบบางทีอย่างเงี้ยเราชอบคนคนหนึ่งเนาะชอบชุดคนคนหนึ่งแต่แบบพอเวลาเราไปโฟกัสหน้าแล้วแบบชุดหน้าเขาไม่ได้สวยตามชุดอะมันจะรู้สึกแบบ ไปถ่ายคนอื่นดีกว่าไม่ได้บูลลี่แต่อยากให้แบบว่าสมมุติว่าใครมีชุดอะที่แบบสวยๆซื้อชุดมาแล้วซื้ออะไรมาแล้วอะไม่ใช่ว่าคุณอะจะสวยแค่ชุดนึกออกปะคุณก็ต้องพัฒนา makeup คุณให้สวยด้วยนึกออกไหม นั่นแหละค่ะสิ่งที่อยากจะพูดในวันนี้นะคะต่อไปเราจะทำการเขียนบล็อกตากันนะคะบล็อกตาในวันนี้จะเป็นสีโทนสดใสเลยก็คือสีแดงๆชมพูชมพูนี่แหละชมพูมั้งชมพูแหละ <laughs> โอเคค่ะก็จะเป็นใน palette นี้นะคะ palette นี้จะใช้เป็นสีอะไรดีล่ะสีนี่จะเป็นสีชมพูนี่มุกนิดนึงนะคะก็แต้มไปบริเวณหางตานะคะ โอเค เราไปเจออีก layer อีกคนหนึ่งก็คือเป็น layer แบบว่าเฮ้ย คือเขาก็ไม่แต่งอะไรเยอะอะเขาแต่งแบบแค่แบบเหมือนคล้ายๆเสื้อเชิ้ตแต่เราไม่รู้จัก character หรอกแต่ตอนนั้นเป็นสมัยเราเด็กมากเลยเราไปเจอ layer คนหนึ่งที่แบบว่าเอ้ยเขาแบบไปงานเนี่ยแหละใส่แค่แบบเหมือนเสื้อเชิ้ตอะแกแล้วก็กางเกงขาสั้นแล้วคือคนถ่ายแบบ เป็นสิบอะแกคือฉันเห็นฉันอยากจะเดินไปถ่ายมากๆแต่ด้วยความที่ว่าคนถ่ายเยอะอะมันไม่สามารถขอถ่ายเซลฟี่กับเขาได้อะนึกออกไหมคืออย่างพอเราเห็นอย่างเงี้ยเราเริ่มรู้แล้วว่าคนเราอะจะสวยแค่ชุดไม่ได้คนเรามันต้องสวยทั้งหน้านึกออกปะการที่คุณใส่ชุดหรูอะมันไม่ได้แปลว่าคุณจะดูเด่นอะนึกออกปะคือเวลาคนเราเขาก็จะโฟกัสที่หน้าก่อนอะอย่างเวลาเราเคยเจอรายการไหมที่บอกว่าคนผู้หญิงหน้าตาดีอะไปจีบผู้หนุ่มอะผู้หนุ่มยังไงเขาก็เอาแต่ถ้าสมมติว่าแกเป็นคนแบบหน้าตาบ้านๆแต่ชุดบ้านๆเฉมๆอะเดินไปหาผู้หนุ่มอะผู้หนุ่มแทบถีบขับไล่ใส่ส่งนั่นก็ feel เดียวกันเวลา cosplay ก็ feel เดียวกันนะคะก็เพิ่งมาแต่งดีสมัยหลังๆเนี่ยแหละนะคะก็พัฒนาไปพร้อมๆกันก็ขอบคุณ FC ตั้งแต่ที่แบบว่า จะอยู่กับเราตั้งแต่ที่เราแต่งคอร์สคาชูเคียวมิเสือที่แบบว่าเรายังแต่ง cos makeup บุ้งๆอยู่เลยอะคือตอนนั้นนะก็ยอมรับนะว่าเราขอบคุณรุ่นพี่ทุกคนที่แบบว่าเฮ้ยพยายามมาบอกเราแบบว่าเอ้ยตรงเนี้ยต้องแก้นะตรงนั้นต้องแก้อะไรเงี้ยจนเราเป็นเราทุกวันเนี้ยนะคะทุกคนคือเอาจริงๆก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่เวลามาดู makeup เราก็มาติเตียนเราให้แก้ตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นนะคะแต่บางเรื่องก็ไม่สามารถแก้ให้ได้จริงๆค่ะเพราะว่า <laughs> ฉันทำไม่ได้แกฉันพยายามทำอยู่นะคะน่ะแล้วก็ขัดด้านล่างนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเราจะใช้เป็นตัว palette นี้ค่ะ จะเป็น palette ที่ใช้ปัดแก้มในวันนั้นแต่สีแก้มไม่ออกเลยนะคะเป็น palette สีนี้นะคะเราจะใช้สีส้มตรงนี้นะคะ ป้ายด้านล่างนิดนึงให้ดูแบบให้มันดูละมุนละมุนหน่อยละมุนเหรอวะละมุนก็ละมุนเราไม่ anti หรือบูลลี่ใครนะคะแต่เราแค่แบบว่าอยากให้ทุกคนพัฒนาการไปด้วยกันนะคะโอเคเราใช้เป็นแปรงหัวตัดนะคะ แปรงหัวตัดค่ะเราใช้เป็นแปรงหัวตัดนะคะเขียนใต้ตาเป็นเขาเรียกไงดีอะฉันเรียกไม่ถูก dolly eye หรอหรือถุงใต้ตาอะไรเงี้ยใช้เป็นสี น้ำตาลนะคะออสเอาน้ำตาลอ่อนๆนะคะถึงแปรงมันจะจุ่มสีอะไรมาเยอะแยะแล้วก็เถอะนะคะก็จะทำการใช้นะคะฟิว เวอร์โพงตาอย่างนี้นะคะทุกคนจากนั้นเนี่ยเขียนได้ตาไป เสร็จแล้วนะคะเราจะใช้เป็นแปรง หัวจิลิตนะคะเป็นสีขาวนะคะลงด้านใต้นิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาเขียนคิ้วกันเราจะใช้แปรงหัวตัดแบบเดิมค่ะเพิ่มเติมคือจะใช้ตัวนี้ด้วยนะคะมันจะทำให้ขนคิ้วดูอุ่ยๆเขียนคิ้วตามรูปคิ้วตัวเองนะคะจะเขียนด้านหลังนะคะเข้มด้านหน้าอ่อนคือแกฉันพูดอย่างหนึ่งเลยนะเวลาแกแต่งหน้าแกควรเขียนคิ้วนะเพราะหนึ่งเลยก็คือคิ้วเป็นมงกุฎของใบหน้าอย่าทำอย่าหาทำนะแบบแต่งหน้าไม่เขียนคิ้วอ่ะป้าตลกนะตลกบอกเลยถึงแม้ว่าเคยอุ้ยแกแต่งตาสวยมากแต่งตาน่ารักมากไม่เขียนคิ้ว ยกเว้นบางตัวละครนะอย่างบาง character อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นตัวละครที่เขียนคิ้วแกควรเขียนคิ้วไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่คิ้วสั้นแค่ไหนแกก็ควรเขียนคิ้วคือถ้าไม่เขียนคิ้วเวลา cos มันตลกเว้ยแบบเนี่ยแกเห็นปะ อันนี้เราปัดนิดนึงให้ขนคิ้วดูอุยอุย ดูอุยอุย นี่เห็นปะอย่างเช่นดูตรงนี้ดิหุยหน้ามันดูเต็มอะแกดูด้านนี้ดิไม่เขียนคิ้วอย่าหาเล่นนะ อย่าหาทำเราใช้สีน้ำตาลอ่อนๆค่ะอ่อนๆอ่อนๆนะคะ นิดนึงนะคะแล้วก็ ทำการเขียนชั้นตาหลอกๆขึ้นมา ชั้นตาโง่ๆหลอกๆนะคะจริงๆวันนั้นไม่ได้เขียนเข้มนะคะหลายๆคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะคะเพราะไม่ได้เขียนเข้มค่ะ ก็คือเวลาเราแต่ง character ผู้หญิงอะแล้วเวลาเราใส่ขนตาใช่ปะฉันจะบอกเลยนะคะว่าการเขียนเข้มไม่ได้ช่วยประโยชน์อะไรค่ะเพราะว่า คือถ้าเราเขียนเข้มแต่ว่าเราไม่ได้เขียนสูงอะไม่มีประโยชน์เลยนะเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ เวลาเราเจอขนตาปลอมไปใช่ปะขนตาปลอมแม่งปิดมิดเลยอะเหมือนกับว่ากูทา undertone ตาเดียว เราจะบอกว่าเวลาเขียนอายไลเนอร์นะคะกรุณาทำตาอย่างนี้แล้วก็กรีดไปอย่างนี้และกรีดเส้นเดียวนะไม่ใช่กรีดหนาพืดเลยนะนั่นมันไม่ได้นะลูกคือถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคนชั้นตาหลบในเว้ยแต่เธอไม่ควรกรีดหนานึกออกไหม เอาเส้นอายไลเนอร์เป็นเส้นวัดนะ ถึงแม้ว่าเวลาเรากรีดหนาๆมันจะดูแบบว่าเฮ้ยดูแบ๊วใช่ป่ะแต่ว่าไม่ใช่กรีดหนาจนเกินไปแบบว่ากรีดหนาจนเลยชั้นพับตามาแล้วอะนะคะบางคนอะกรีดถึงตรงยันชั้นตรงนี้เลยนะคือมันไม่จำเป็นต้องกรีดถึงชั้นตรงนี้นะแกเพราะเวลาเราหลับตามันจะน่าเกลียดไปแกด้านใต้ตานะคะอันนี้เป็น trick นะคะอย่ากรีดด้านนอกเลยนะคะเพราะเวลาแบบว่าเวลาเราเหลือบตามันดูตลกนะคะมันเหมือนกับว่าเราเขียนรอยมาถ้ามันเป็นรอยแบบจงใจมันดูน่ารักเว้ยแกแต่ถ้ามันเป็นรอยแบบไม่จงใจมันดูไม่น่ารักอะให้ถ้าสมมติจะกรีดให้มันชิดตาให้ดึงหนังตาลงมานิดนึงนะคะนี่นะคะก็ดึงหนังตามานิดนึงนะคะแล้วก็กรีดข้างในอย่างนี้ กลับเข้าไปเห็นปะมันจะดูดีขึ้นมาหน่อยมันไม่ใช่แบบว่าไม่ได้พังอะ โอเคเห็นปะมันจะดูมีความฟุ้งขึ้นมาแล้วดูมีความเป็นแบบมีความแบ๊วดูมีความผู้หญิงนะคะจากนั้นเราติดขนตาล่างกัน
でも男の子は。
โอเคค่ะอันนี้เราไปแต่งเราไปติดขนตาปลอมมาแล้วนะเพราะว่าติดหน้ากล้องลำบากเลยตัวนี้อันนี้จะเก็บงานที่เหลือนะคะก็คือตัวนี้นะคะ สีนี้เลยนะคะแล้วก็ไฮไลท์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไฮไลท์ตรงนี้นิดนึงนะคะไม่ไฮไลท์เป็นแท่งให้มันดูแบบไม่มันดูแท่งมากเนาะแล้วก็ ใต้ตรงนี้นิดนึงนะคะ จากนั้นปุ๊บเราทำอะไรคะเราใช้ตัวนี้ค่ะแต่ complete look แล้วนะคะสำหรับลุคของ ช็อกโกแลตในวันนี้อาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจใครต้องขออภัยด้วยนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเรามี costume ที่เช่ามาหลายคนถามเหมือนกันว่าเฮ้ยซื้อมาจากไหนอันนี้เช่ามาค่ะในราคาแบบครบเซตนะครบเซตเราเช่ามา2ชุดนะคะก็คือชุดของช็อกโกแลตนะคะแล้วก็ชุดของวานิลานั่นเองค่ะก็2ชุดอะเราเช่ามาครบเซตก็700 บาทนะคะเอาละค่ะก็ ตัวละครนี้ <laughs> พูดอะไรต่ออะเอาละค่ะก็ตัวละครนี้นะคะก็เป็นแอนิเมชันที่ค่อนข้างที่จะเก่าเลยทีเดียวนะคะน้องๆบางคนก็แบบเวลาเราไวไลฟ์สดอะเนาะก็ถามแล้วแหละพี่คะตัวละครอะไรคะคือแบบน้องเขาไม่รู้ว่าเราอยู่ในยุคไหนวะ เอาเป็นว่านะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะคะไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเสียเด้อบ๊ายบาย